สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้ลงอย่างหนักเลยครับผม จะท่วมหรือเปล่าเนี่ย อย่างแรงเลยครับ พิกัดตอนนี้อยู่หนองค้างภูครับ หนองค้างภู แถวพุทธมณฑลสายสาม ทีแรกไม่ตกครับโอ้โหว่าแป๊บเดียว ว่าจะได้ส่งงานเสร็จก็ทุรักทุเร โอ้ยไม่ไหวแล้วเข้าบ้านดีกว่าฝนตก ตกหนักมากเลยครับตกหนักมากเลย ชีวิตไรเดอร์มันช่างลำบากเสียเหลือเกิน มองแทบจะไม่เห็นถนนแล้วครับ ผมข้ามมาจากฝั่งโน้นไม่ตกนะครับ ข้ามมาจากลาดพร้าว รับของจากลาดพร้าวครับ เที่ยวที่สอง หลังเลิกงานออกวิ่งตอนห้าโมงเลยครับสี่โมงห้าโมง มาได้งานตรงพระรามสองครับผมเลิกงาน พระรามสองสี่สิบสามหมู่บ้านสินทวี สินค้าเป็นเค้กโอ้โหเค้กตุ๊กตา ลูกค้าให้ขึ้นทางด่วนจ่ายค่าทางด่วนให้ <laughs> ลูกค้าถามว่าค่าทางด่วนเท่าไหร่บอกห้าสิบบาท สุดท้ายเข้าเนื้อตัวเองสี่สิบบาท สี่สิบห้าบาท ไปส่งที่ อะไรวะเขาเรียกอะไรเนาะ แถวเทียนร่วมมิตรนะครับ สามเสนนอกอืมสามเสนนอก แต่ประชาอุทิศ ประชาอุทิศสิบ แต่ลูกค้าปักหมุดให้ผิดอีกปักหมุดเป็นประชาอุทิศยี่สิบสามโอ้ยเดินหากันทั่วเลย วันนี้เลิกไม่ดีเลยเที่ยวแรกก็ปักหมุดผิด มาเที่ยวที่สองก็ปักหมุดผิดอีก บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดไปปักบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ด หรือว่าเป็นที่ จี พี เอส ก็ไม่รู้ ลูกค้าก็บอกวันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด แต่หมุดมันปักให้เราจอดตรงซอยฮะเป็นบ้านที่ห้าสิบเจ็ดเที่ยวสุดท้ายตะกี้นี้ที่รับมาจากลาดพร้าว ต้องตากฝนกลับเข้าไปส่งงาน ในบ้านลูกค้าโอ้ตาย ออกมานี่ตกหนักเลยครับผมฝน ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยนะครับ เข้าบ้านแล้วไม่ไหวแล้วฝนตก พอแล้วครับสองเที่ยววันนี้ ออกมาห้าโมง ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วครับ เข้าบ้านดีกว่าตอนนี้ ก่อนจะถึงบ้านก็น่าจะถึงประมาณสี่ทุ่มแหละ ลักษณะแบบนี้ถ้าฝนตกแบบนี้ ยังไม่ถึงสายสองเลยครับผม ตอนนี้สายสามอยู่ พุทธมณฑลสายสาม ตกอีกแล้ว ตกทั้งคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เพิ่งจะวิ่งได้วันนี้วันเดียวแหละครับเนี่ย ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว จนมาถึงวันอาทิตย์ ฝนตกขับก็ลำบากเนาะ ข้างๆนี่น้ำท่วมเลยครับข้างๆริมถนนริมริมซ้ายอ่ะ ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยครับ โอ้ยตกหนักตกหนักโอเคครับผม ถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนครับฟ้าแลบแป๊บแป๊บไม่เอาแล้วครับเสียว แค่นี้ก่อน